แต่สำหรับพวกเราเนี่ยที่ยังเป็นปุถุชนอยู่ มันยากที่จะมีความแน่นอนในการได้อัตภาพ ไม่ว่านรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัยมนุษย์หรือเทวดา ดังนั้นนะครับ คุณผู้ชมที่ถามก็มาว่าตายแล้วไปไหน สรุปแล้วตายแล้วนะครับ ถ้ายังเป็นปุถุชน ยังยึดอยู่ยังไม่เข้าใจในเรื่องอริยสัจสี่ยังไม่เคยฟังคำสอนของพุทธเจ้า ความไม่แน่นอนของปุถุชนก็คือ สวัสดีครับคุณผู้ชมที่ติดตามรับชม PURIFILM Channel ครับ คลิปนี้นะครับผมเองก็จะมาตอบคำถามคุณผู้ชมเช่นเคย ซึ่งเป็นคำถามที่นะคุณผู้ชมถามมาตลอดในเรื่องของเอ่อเมื่อเราตายแล้วนะฮะไปไหนนะไปเกิดที่ไหนหรือไม่เกิด ซึ่งก็เป็นคำถามที่ถามมาเยอะมากนะครับ เพราะว่าเราทุกคนก็จะต้องตายนะไม่ว่าตัวเราเองคนใกล้ตัวก็ตาม ซึ่งนะลักษณะของการตายนะครับ หรือการไปเกิดใหม่นะการได้อัตภาพ การได้พบ หรือการมีคติ คติคือที่ไปนะที่พระพุทธเจ้าท่านตรัสนะครับ จริงๆแล้วนะคุณผู้ชมต้องเข้าใจก่อนว่า พระพุทธเจ้านะท่านให้นะคำสอนเอาไว้ หรือบอกทางเอาไว้นะชี้ทางเอาไว้ เพื่อให้เรานั้นไม่ต้องตาย เพื่อให้เรานั้นไม่ต้องไปเกิด เพื่อให้เรานั้นเข้าสู่นิพพาน แต่เมื่อเราเองไม่รู้นะคำสอนของท่าน หรือพูดให้เข้าใจง่ายๆก็คือ เราไม่รู้อริยสัจสี่ เมื่อไม่รู้อริยสัจสี่สัจจะความจริงนะความเป็นจริงของธรรมชาติ หรือความเป็นจริงที่นะธรรมชาติเดิมของเราเนี่ยมายึดอยู่กับธรรมชาตินะที่เรียกว่าขันธ์ห้า เมื่อไม่รู้นะตามความเป็นจริงนะว่าสิ่งที่กำลังมายึดอยู่เนี่ยนะเป็นธาตุตามธรรมชาตินะเราก็เลยต้องเกิดดับไปกับห้าธรรมชาตินี้ ดังนั้นมันก็เลยมีการตายเกิดขึ้น มีการเกิดเกิดขึ้น มีแก่ มีเจ็บป่วย และก็มีการตายวนเวียนอยู่อย่างนี้ และหลายๆท่านเองนะก็อาจจะยังเข้าใจนะอยู่ตลอดเวลาว่าสิ่งที่เวียนว่ายตายเกิดนั้นนะคือวิญญาณ แต่จริงๆแล้วนะครับ วิญญาณไม่ได้เวียนว่ายตายเกิด วิญญาณเป็นแค่ธาตุตามธรรมชาตินะเป็นส่วนหนึ่งในขันธ์ห้า ซึ่งขันธ์ห้านั้นประกอบไปด้วยรูปเวทนาสัญญาสังขารและวิญญาณ แต่มีธรรมชาติหนึ่ง นะที่มันมาพอใจในห้าธรรมชาตินี้ นั่นก็คือสัตตานังหรือสัตว์นั่นเองนะครับนั่นคือลักษณะของการเรียกนะพวกเราเองไม่ว่าจะเป็นนรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัยมนุษย์หรือเทวดาก็จะถูกเรียกว่าสัตว์เพราะมามีความพอใจอยู่กับขันธ์ห้าหรือมีความอยากมีอุปทานในขันธ์ทั้งห้ามายึดอยู่กับขันธ์ทั้งห้า ดังนั้นคุณผู้ชมเข้าใจก่อนว่า ธรรมชาติเดิมของเรานั้นมันไม่เกี่ยวกับขันธ์ห้าเลยแต่เป็นเพราะไม่รู้ว่าขันธ์ห้าเนี้ยมันไม่เที่ยง นะมันเกิดดับได้ ก็เลยมาเพลินพอใจอยู่กับขันธ์ทั้งห้าหรือมายึดอยู่กับขันธ์ทั้งห้า ดังนั้นเมื่อขันธ์ทั้งห้ามันมีการแปลเปลี่ยนไปนะมันดับไปมันแตกสลายไป ก็เลยต้องคิดว่าเรานั้นนะต้องตายไปกับมัน นะและก็ด้วยความเพลินด้วยตัณหาความอยาก ก็พอร่างกายนะฝั่งมนุษย์ดับไปแตกสลายไป นะความเป็นสัตว์หรือความเป็นเราเนี่ยก็ไปเพลิดเพลินไปพอใจไปมีตัณหาความอยากในขันธ์ห้าใหม่ ซึ่งขันธ์ห้าที่ได้นะในอัตภาพต่อๆไป นะก็แล้วแต่ความเคยชินที่ใช้ชีวิตอยู่ณ นะการเป็นมนุษย์อยู่ว่าปัจจุบันนั้นมีความเคยชินอะไรซึ่งพระพุทธเจ้าก็ตรัสในเรื่องของกุศลกรรมบถสิบกับอกุศลกรรมบถสิบ ดังนั้นนะเราเองตอนยังมีชีวิตอยู่ก็ลองพิจารณาดูว่าเราเคยชินกับการกระทำอะไร ถ้าเราเคยชินกับการกระทำนั้นๆ ก็มีโอกาสที่จะได้อัตภาพใหม่นะไปตามนั้นอย่างเช่นเราเองนะชอบฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ประพฤติผิดในกามพูดโกหกพูดส่อเสียดพูดคำหยาบพูดเพ้อเจ้อ หรือมีความโลภประทุษร้ายพยาบาทเบียดเบียนมีความเห็นผิด ความเคยชินแบบนี้มันก็จะไปในทางที่เป็นทุกขตินะคือภพภูมิที่ต่ำกว่ามนุษย์เช่นนรกกำเนิดเดรัจฉานและเปรตวิสัย แต่ถ้าเป็นความเคยชินนะที่เป็นกุศลกรรมบถสิบ คือสร้างคุณงามความดีนะสำรวมกายสำรวมวาจาสำรวมใจเช่นไม่ฆ่าสัตว์ไม่ลักทรัพย์ไม่ประพฤติผิดในกาม ไม่พูดโกหกไม่พูดส่อเสียดไม่พูดคำหยาบไม่พูดเพ้อเจ้อ ไม่โลภไม่พยาบาทไม่เบียดเบียนไม่ประทุษร้ายมีความเห็นถูกความเคยชินแบบนี้นะครับก็จะนำพาให้ได้สุคติภูมิหรือภูมิของมนุษย์หรือเทวดานั่นเองนะครับโดยสรุปแล้วการที่นะตายจากโลกนี้ ตายจากความเป็นมนุษย์นี้ นะถ้ายังพอใจอยู่กับขันธ์ห้า หรือยังมีความเคยชินอยู่กับการทำกุศลและอกุศล ทั้งกุศลกรรมบถสิบและอกุศลกรรมบถสิบ ก็จะเป็นความเคยชินที่จะนำพาให้ ธรรมชาติเดิมของเราหรือสัตตานังเนี่ยนะครับนะที่มาพอใจอยู่กับขันธ์ห้าเนี่ย ยังไปได้อัตภาพใหม่ นะตามความเคยชินนั้นว่าเป็นกุศลหรืออกุศล แต่ถ้าไม่อยากไปเกิด นะไม่อยากไปได้ขันธ์ห้าใหม่ไม่อยากจะไปได้รูปเวทนาสัญญาสังขารและวิญญาณนะในภพภูมิใหม่ก็ต้องนะครับนะถึงอรหันต์หรือนิพพานณปัจจุบันหรือที่เรียกว่าดับเย็นนั่นเองนะครับก็คือการไม่พอใจกับขันธ์ทั้งห้า การไม่พอใจกับขันธ์ทั้งห้านี้นะครับก็คือการรู้อริยสัจสี่ รู้ว่าทุกข์ในอริยสัจสี่นี้ก็คือการมายึดมาพอใจมามีตัณหาความอยากนะมานะเพลิดเพลินอยู่กับขันธ์ทั้งห้า ดังนั้นเมื่อรู้แล้วว่าขันธ์ทั้งห้านั้นนะครับมันไม่เที่ยง มันเป็นทุกข์มันเป็นอนัตตานะครับมันแตกสลายมันมีตัวตนอยู่ชั่วคราวจะว่ามีตัวตนก็ไม่ใช่จะว่าไม่มีก็ไม่ใช่นะมีเต็มที่ในอัตภาพความเป็นมนุษย์ก็แค่ประมาณนะครับนะร้อยปีเท่านั้นเองแล้วมันก็เสื่อมแล้วมันก็แตกสลายแล้วมันก็ดับไป แต่เมื่อเรารู้อย่างนี้แล้วนะครับว่าขันธ์ทั้งห้า มันเป็นของไม่เที่ยงนะครับมันเป็นทุกข์มันแตกสลายได้ นะเราเองก็จะไม่พอใจอยู่กับมันแล้วจะเบื่อหน่ายจะคลายกำหนัดจากขันธ์ทั้งห้าจะไม่ยึดกับขันธ์ทั้งห้านะเพราะรู้ว่าขันธ์ทั้งห้านี้นะที่เรามายึดนี้มันเป็นทุกข์นะอันนี้ก็คือรู้อริยสัจสี่รู้ความไม่เที่ยงของขันธ์ห้ารู้ความเกิดดับของขันธ์ทั้งห้านั่นเอง ซึ่งการที่เราจะเข้าใจอย่างนี้ได้จะรู้อย่างนี้ได้นะครับเราเองก็ต้องนะครับเดินมรรคนะตามคำสอนของพระพุทธเจ้าก็คืออริยมรรคมีองค์แปดนะครับเมื่อเราเดินอยู่ในมรรคนะครับมันก็จะทำให้เรานั้นนะเห็นการเกิดดับนะของทุกข์เห็นการเกิดดับของขันธ์ทั้งห้า ซึ่งการเกิดดับของขันธ์ทั้งห้านั้นนะครับพระพุทธเจ้าท่านตรัสเอาไว้ในปฏิจจสมุปบาท เรียกว่าเป็นการทำงานของขันธ์ทั้งห้าอย่างละเอียดซึ่งหลายๆท่านเองก็อาจจะเคยศึกษาปฏิจจสมุปบาทสายเกิดหรือสายดับก็คือสมุทัยกับนิโรธนั่นเองนะครับ เมื่อศึกษาจนเห็นว่าธรรมชาติที่มันอาศัยกันและกันคือขันธ์ทั้งห้ามันทำงานอย่างไรนะครับ ก็จะรู้วิธีดับมันจะรู้วิธีออกจากขันธ์ทั้งห้าไม่ยึดกับขันธ์ทั้งห้าเมื่อไม่ยึดในขันธ์ทั้งห้า ก็จะไม่ต้องไปเกิดใหม่นี่คือคนที่นิพพานนี่คือทางออกทางนิพพานทางหลุดพ้นนะครับที่พระพุทธเจ้าท่านให้ทางเราเอาไว้ แต่เมื่อเราปฏิบัติในอริยมรรคมีองค์แปดไม่ได้สมบูรณ์หรือไม่รู้ว่าอริยสัจสี่นั้นเป็นอย่างไร เมื่อไม่เห็นเมื่อไม่เข้าใจเมื่อไม่เดินอริยมรรคมีองค์แปดไม่ปฏิบัติในอริยมรรคมีองค์แปด เราเองก็จะยังพอใจอยู่กับขันธ์ทั้งห้าเหมือนณปัจจุบันนี้ ดังนั้นเมื่อมีความพอใจมีความเพลิดเพลินอยู่กับขันธ์ทั้งห้า เมื่อตาหูจมูกลิ้นกายใจไปผัสสะไปกระทบ กับอายตนะภายนอกคือรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสหรือนะธรรมารมณ์ความนึกคิดต่างๆเนี่ยนะครับ ก็จะถูกผัสสะเนี่ยไอการกระทบเนี่ยมันบังหน้า นะทำให้มองไม่เห็นอริยสัจสี่มองไม่เห็นทุกข์หรือมองไม่เห็นสัจจะความจริงว่า สิ่งที่มันกระทบกันนั้นมันเป็นแค่ธาตุตามธรรมชาติ ดังนั้นเมื่อมองไม่เห็นว่ามันเป็นระบบธาตุธรรมชาตินะมันอาศัยกันและกันเกิดขึ้น เราเองก็จะมองไปเป็นสิ่งที่นะเห็นณปัจจุบันอย่างเช่นเห็นเป็นรูปเห็นเป็นคนเห็นเป็นสัตว์เห็นเป็นสิ่งต่างๆที่เราเกิดความพอใจหรือไม่พอใจเมื่อเห็นเป็นแบบนี้นั่นแหละเรียกว่าอวิชชา คือเห็นผิดจากความเป็นจริงไม่เห็นเป็นว่าสิ่งเหล่านี้มันเป็นธาตุตามธรรมชาติที่มันอาศัยกันและกันเกิดขึ้น นี่แหละเป็นต้นเงื่อนของปฏิจจสมุปบาทเพราะมีอวิชชาเป็นปัจจัยจึงมีสังขารทั้งหลายจึงมีการปรุงแต่งทั้งระบบทั้งสังสารวัฏคือนรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัยมนุษย์และเทวดา เรามองไม่เห็นว่านรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัยมนุษย์และเทวดาเนี่ยมันเป็นธาตุตามธรรมชาติที่มันอาศัยกันและกันเกิดขึ้น ตามความเคยชินหรือตามกรรมของสัตว์นั้นๆที่ได้กระทำทั้งทางกายทางวาจาและทางใจในการได้อัตภาพนั้นๆเมื่อไม่เห็นสัจจะความจริงนี้นะครับก็เกิดการปรุงแต่งทั้งระบบ นะดังนั้นผู้ที่เวียนว่ายตายเกิดหรือสัตว์หรือสัตตานังนี้นะครับก็ยังคงปรุงแต่งอยู่งี้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับนะเพราะว่าเมื่อมีสังขารเป็นปัจจัยแบบนี้ก็จะมีวิญญาณและนามรูปซึ่งนะครับวิญญาณมันจะเป็นตัวที่รู้แจ้ง ไปรู้กับรูปเวทนาสัญญาสังขารนะอีกสี่ตัวนี้ดังนั้นเมื่อมีขันธ์ห้าเกิดขึ้นก็มีภพแน่นอนนะครับนะซึ่งภพใหญ่ๆก็จะมีกามภพรูปภพและอรูปภพมีสามภพและเมื่อมีภพก็จะมีสลายตนะสลายตนะก็คือตาหูจมูกลิ้นกายและใจนั่นเองนะครับที่ไปกระทบกับรูปเสียงกลิ่นรสนะโผฏฐัพพะหรือธรรมารมณ์นั่นเองมีการเกิดอยู่แบบนี้วนเวียนไปวนเวียนมานะครับเมื่อมีการเกิดก็มีชรามรณะคือแก่และตายแล้วก็วนเวียนกลับมาอยู่อย่างนี้อีกนะครับดังนั้นนะครับสรุปได้ว่านะครับ เมื่อตายแล้วยังสร้างกรรมทั้งกรรมดีนะที่เรียกว่ากุศลกรรมบทสิบหรือกรรมชั่วอกุศลกรรมบทสิบก็ยังมีที่ไปต่อ ก็คืออัตภาพนะใหม่ก็จะเกิดขึ้นตามความเคยชินณปัจจุบันหรือตามวิบากกรรมนั่นเองทำอะไรไว้ทำดีหรือทำชั่วถ้าทำดีก็ได้มนุษย์หรือเทวดาแต่ถ้าทำชั่วก็ได้นรกกำเนิดเดรัจฉานและเปรตวิสัย ซึ่งนะการที่เราได้อัตภาพความเป็นมนุษย์นี้นะครับเราเองก็สร้างเหตุปัจจัยมาแล้วดังนั้นเมื่อยังไม่หลุดพ้น ยังไม่เห็นสัจจะความจริงนี้ยังไม่รู้อริยสัจสี่ว่าธรรมชาติที่มันอาศัยกันและกันเกิดขึ้นเป็นอย่างไร ยังไม่รู้ว่าขันธ์ทั้งห้านั้นเรามายึดมันอยู่เนี่ยนะครับมันเสื่อมสลายได้มันไม่เที่ยงมันเป็นอนัตตาเมื่อไม่รู้ก็ต้องไปต่อ สรุปแล้วชีวิตหลังความตายก็คือนะไม่นรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัยก็มนุษย์และเทวดา ซึ่งการจะได้อัตภาพความเป็นมนุษย์และเทวดานั้นพุทธเจ้าบอกว่ากลับมาเกิดเป็นมนุษย์และเทวดามีน้อยมากน้อยขนาดไหน น้อยขนาดเท่าเศษดินในปลายเล็บนะคือพระพุทธเจ้าท่านเอาปลายเล็บเขี่ยเศษดินขึ้นมาแล้วถามสาวกถามภิกษุทั้งหลายว่านะดินในปลายเล็บกับดินในมหาปฐพีในโลกนี้อันไหนมากกว่ากัน นะสาวกก็บอกว่าดินในโลกนี้ดินในมหาปฐพีนี้มากกว่า พระพุทธเจ้าถึงบอกว่า ดินในปลายเล็บที่ช้อนขึ้นมาเนี่ยนะนั่นคือมนุษย์นะที่ตายจากความเป็นมนุษย์ มาเกิดเป็นมนุษย์ หรือไปเกิดเป็นเทวดามีน้อยอยู่แค่นั้นแต่มนุษย์ที่ตายจากโลกนี้แล้วไปเกิดเป็นนรกนะไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานไปเกิดเป็นเปรตวิสัยเทียบเท่ากับดินในโลกนี้เทียบเท่ากับดินในมหาปฐพีนี้ ดังนั้นนะครับนะเราจะเห็นได้ว่าคำสอนของพระเจ้านั้นท่านพยายามบอกทางให้เรานั้นไม่ต้องไปเกิด คือไม่ตายไปกับขันธ์ทั้งห้าไม่ให้เรายึดกับขันธ์ทั้งห้า แต่ถ้าเมื่อใดเรายังไม่เข้าใจในคำสอนของพระพุทธเจ้า ยังไม่เข้าใจอริยสัจสี่ ยังไม่เข้าใจสิ่งที่นะเรามายึดอยู่ว่ามันเป็นธาตุตามธรรมชาติ เมื่อไม่เห็นสัจจะความจริงนี้แน่นอนนะครับยังคงเพลิดเพลินยังคงพอใจยังมีตัณหาความอยากยังมีความกำหนัด กับขันธ์ทั้งห้า ดังนั้นที่ไปจึงยังมีอยู่ตามความเคยชินหรือตามวิบากกรรมนั่นเองนะครับ การที่ตายจากโลกนี้แล้วแล้วไปได้อัตภาพใหม่หรือไปเกิดใหม่นี้นะครับ ถ้าเป็นปุถุชนเนี่ยความแน่นอนก็จะยากนะครับหรือบางคนคิดว่าตัวเองทำดีแล้วนะตายไปต้องไปเกิดเป็นมนุษย์หรือเทวดาแต่จริงๆแล้วนะครับพระพุทธเจ้าท่านตรัสว่าการได้เป็นปุถุชนเนี่ยนะครับนะ เวลาตายไปเนี่ยเปรียบเสมือนซัดท่อนไม้ขึ้นกลางอากาศ คือความไม่แน่นอนนะของการที่เราซัดท่อนไม้ขึ้นกลางอากาศคือบางทีมันเอาโคนตกลงมา หรือเอา ทางปลายตกลงมาหรือเอาตรงกลางตกลงมา ก็เหมือนการตายจากความเป็นมนุษย์เนี่ย ถ้ายังมีตัณหาความอยากยังมีความพอใจอยู่ขันธ์ทั้งห้า สัตว์เนี้ยก็จะยังไปได้อัตภาพใหม่ซึ่งอัตภาพใหม่นี้ก็ไม่แน่นอนการคิดว่าขอให้มาเกิดเป็นมนุษย์หรือเกิดเป็นเทวดาอาจจะตกลงไปที่นรกกำเนิดเดรัจฉานและเปรตวิสัยก็ได้นะครับเพราะว่าจิตสุดท้ายหรือความเคยชินที่สะสมมาพอใกล้จะตายหรือจิตสุดท้ายขณะที่นะลมหายใจจะดับดันไประลึกถึงอกุศลดันไประลึกถึงความเคยชินที่เคยสร้างมาบ่อยๆอันเนี้ยก็สามารถที่จะนะตกลงไปที่นรกกำเนิดเดรัจฉานหรือเปรตวิสัยได้ซึ่งภพภูมิเหล่านี้นะครับมันก็มีขันธ์ทั้งห้าเหมือนกันแต่เป็นขันธ์ทั้งห้าที่อยู่ในความทุกข์ทุกข์กว่ามนุษย์มากนะครับซึ่งนรกเนี่ยพระเจ้าเปรียบเสมือนตกลงไปในหลุมฐานเพลิง นะส่วนการไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานก็เปรียบเสมือนตกลงไปในหลุมอุจจาระ หรือการไปเกิดเป็นเปรตวิสัยก็เปรียบเสมือนคนที่ไปนั่งใต้ต้นไม้นะที่มีใบเบาบางหรือไม่มีใบเลยก็จะมีแต่ความทุกข์โดยส่วนเดียวดังนั้นถ้าคุณผู้ชมนะครับไม่อยากเป็นปุถุชน อยากมีความแน่นอนในการนิพพานหรือการได้นิพพาน ก็จะต้องเป็นอริยะตั้งแต่โสดาบันขึ้นไป ซึ่งโสดาบันขึ้นไปเนี่ยนะครับเขาจะมีความแน่นอนกับการได้นิพพานไม่ว่าจะเป็นโสดาบันที่เป็นสัตตคัตตุปารมะคือเขาจะมาเกิดอีกเจ็ดครั้งคือการได้อัตภาพระหว่างมนุษย์และเทวดาเนี่ยอีกเจ็ดครั้งแล้วก็ปรินิพพาน และการได้โสดาบันนี้นะครับทุกๆการปฏิบัติก็จะเป็นไปเพื่อดับกิเลสเป็นไปเพื่อนิพพานนี่คือข้อดีของอริยะตั้งแต่โสดาบันขึ้นไปส่วนโสดาบันที่เป็นโกลังโกละเนี่ยนะครับก็จะกลับมาเกิดอีก สองสาม ครั้งแล้วก็จะนิพพานได้คือหลุดพ้นจากขันธ์ทั้งห้าถอนอุปทานการยึดมั่นจากขันธ์ทั้งห้าได้ ส่วนโสดาบันที่เรียกว่าเอกพีชีอันเนี้ยจะมาเกิดครั้งเดียวก็สามารถที่จะหลุดพ้นจากขันธ์ทั้งห้านี้ได้ซึ่งความเป็นโสดาบันทั้งสามระดับนี้นะครับก็จะแตกต่างกันที่อินทรีย์และอริยะที่สูงกว่าโสดาบันขึ้นมาก็จะเป็นสกทาคามีนะครับสกทาคามีนี้ก็จะมาเกิดอีกครั้งเดียวก็จะปรินิพพานได้สูงขึ้นมาอีกก็จะเป็นอนาคามีอนาคามีนี้นะครับนะก็จะเป็นผู้ที่นะครับไปอุบัติที่ไหนคือไปเกิดที่ไหนจะเป็นโอปปาติกะคือผุดเกิดที่ไหนแล้วก็ปรินิพพานที่ภพนั้นเลยอันนี้ก็คือข้อดีของอนาคามีนะครับนะปรินิพพานแน่นอน นี่คือนะครับผู้ที่นะเดินมรรคตามคำสอนของพุทธเจ้า จนได้ความนะแน่นอนในนิพพานเที่ยงแท้แน่นอนในนิพพาน เขาจะหลุดพ้นจากนรกกำเนิดเดรัจฉานและเปรตวิสัย ดังนั้นนะครับนะถ้าเรายังไม่เป็นพระอรหันต์ยังไม่หลุดพ้น นะอย่างน้อยก็ต้องได้นะครับในชาตินี้นะครับก็ต้องได้โสดาบันหรือสกทาคามีและอนาคามี ส่วนพระอรหันต์นั้นท่านก็บรรลุแล้วนะท่านก็ได้นิพพานในปัจจุบันแล้วเพียงแต่รอกายนี้แตกดับเพราะท่านนั้นไม่ยึดกับขันธ์ห้านี้ก็เลยไม่จำเป็นต้องไปเกิดอีกนะครับซึ่งการที่เรายังไปเกิดอีกนะครับหรือแม้แต่การได้อริยะก็นะฮะยังมีความพอใจอยู่ซึ่งความเป็นอริยะนั้นท่านก็เที่ยงแท้แน่นอนอยู่แล้วนะครับเพียงแต่ก็ยังมีกิเลสหลงเหลืออยู่บ้างก็เลยยังมีการเกิดอีกแต่สำหรับพวกเราเนี่ยที่ยังเป็นปุถุชนอยู่มันยากที่จะมีความแน่นอนในการได้อัตภาพไม่ว่านรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัยมนุษย์หรือเทวดาดังนั้นนะครับคุณผู้ชมที่ถามก็มาว่าตายแล้วไปไหนสรุปแล้วตายแล้วนะครับถ้ายังเป็นปุถุชนยังยึดอยู่ยังไม่เข้าใจในเรื่องอริยสัจสี่ยังไม่เคยฟังคำสอนของพุทธเจ้าความไม่แน่นอนของปุถุชนก็คือนรกกำเนิดเดรัจฉานและเปรตวิสัยหรือมนุษย์กับเทวดา แต่นะครับการได้อัตภาพความเป็นมนุษย์หรือเทวดาเมื่อตายจากมนุษย์และเทวดาก็อาจจะตกลงไปในนรกกำเนิดเดรัจฉานและเปรตวิสัยได้ไม่เหมือนพระอริยะที่ตายแล้วนะครับก็จะมีความเที่ยงแท้ต่อนิพพานนะและก็จะไม่ต่ำกว่ามนุษย์ นี่คือผู้ที่ฟังคำสอนของพระเจ้าเรียนรู้คำสอนของพระพุทธเจ้าและปฏิบัติอริยมรรคมีองค์แปดเพื่อให้เข้าใจในอริยสัจสี่อย่างถ่องแท้จนสามารถที่จะเห็นสัจจะความจริงถอนอุปทานการยึดมั่นจากขันธ์ทั้งห้าคือไม่เอาขันธ์ทั้งห้าแล้วนะก็จะสู่การหลุดพ้นหรือสู่นิพพานสู่อมตะก็คือไม่ตายไปกับขันธ์ห้านั่นเองก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกๆท่านนะครับที่อยากรู้ว่าเมื่อเราตายจากอัตภาพความเป็นมนุษย์แล้วไปไหนแต่จริงๆแล้วธรรมชาติเดิมของเรานั้นไม่เคยตายแต่ที่คิดว่าเราตายก็คือเป็นเพราะเรายังพอใจยังเพลินยังมีตัณหาความอยากยังมีความกำหนัดอยู่กับขันธ์ทั้งห้าก็เลยจำเป็นต้องตายไปกับมันและก็ไปหาอัตภาพก็คือไปหาขันธ์ห้าใหม่นั่นเองนะครับแต่ผู้ที่หลุดพ้นแล้วก็คือไม่ต้องไปหาขันธ์ห้าใหม่ นะเขาก็จะเบื่อหน่ายทิ้งมันไปแค่นี้เองนะครับหลักการที่พระพุทธเจ้าพยายามบอกเราเพื่อไม่ให้เรานั้นเกิดตายไปกับห้าธรรมชาตินี้ก็กลับมาพบกันใหม่นะครับกับถามตอบเรื่องของธรรมะนะครับก็จะพยายามมาตอบคำถามของคุณผู้ชมเรื่อยๆนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับขอลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ